สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อขาม งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้พ่อขามเล่าความฝัน แล้วก็บอกตัวเลขคือ 693 เลขออก 593 เกือบแตก 3 ตัวเนาะ นิดเดียวครับ ถ้าหากว่าซื้อลดลงมานะ เต็มๆ เลย มื้อนี้พ่อขามเล่าความฝันให้ผมฟัง เกี่ยวกับผี เกี่ยวกับตัวเลข เม็ดเดียวหางเดียวเลยครับ ที่ว่าลาวบอก ผีตามมาบอกเลข อยู่ฮอดบ้านเลย ก่อนที่ลาวจะฝันครับ พ่อขามเพิ่นได้ไปสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์เปิดใหม่ เปิดได้บ่ฮอดพอปีหนึ่ง เขากำลังจะสร้างนู่นสร้างนี่เนี่ย เพื่อที่จะให้มันได้อันนี้ขึ้นมาจ้ะนะ พ่อขามลาวก็ไปครับ ไปซอยเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซี้นะ ครั้งแรกเหมือนกันที่ไป แล้วก็ตกดึกมา มาฝัน <coughs> มาฝันว่ามีผู้ชายเฒ่าๆ คนหนึ่งน่ะ มาบอกเลข เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ศาล อยากได้ที่ อยากได้ทาง อยากได้บ้าน พ่อขามก็เลยต่อรองว่า จั่งซั้นก็บอกเลขข่อยติล่ะ เดี๋ยวข่อยสิไปเฮ็ดให้ ซึ่งผู้ชายแก่ๆ คนนั้นก็บอกเลขกับพ่อขามไปครับ ด้วยเลขสามตัวเม็ดเดียวหางเดียว ลาวบอกว่าลาวอยากได้บ้าน อยากได้ศาล อยากได้ที่ อยากได้ทาง ประมาณนั้นครับ แล้วพ่อขามก็ตอบว่า ถ้างั้นน่ะ บอกเลขข่อยติล่ะ เดี๋ยวข่อยจะไปเฮ็ดให้ แล้วก็ผีครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกตัวเลขกับพ่อขามเลข 263 263 ครับ นี่คือตัวเลขที่ว่าผีบอก แต่ส่วนใหญ่ครับ พ่อขามเนี่ยแกก็บ่นกับผมมาตลอดนะ คืออยากถูกเลขสามตัว แต่ละงวดที่ผ่านมาถูกเลขบนนะ เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเลขสองตัว เห็นไหมครับ งวดเมื่อกี้นะ ผมให้ทุกคนสังเกตก่อน งวดเมื่อกี้นะ พ่อขามน่ะบอกเลข 693 แต่เลขมันออก 593 งวดนี้ผีบอก 263 ผีบอกลด คนบอกขึ้น มันลดลงตัวหนึ่ง 263 หรือจะเป็น 163 ไหม อันนี้คือคำพูดของผมพูดกับพ่อขาม เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นผีสินะ แล้วก็มันลดลง งวดนี้มันจะบ่ลดอีกบ่ 263 เป็น 163 ไหม ผมก็บอกกันสินะ พ่อขามลาวบอกว่า การหลายๆ งวดก็เป็นจั่งซี้ บ่นอยากถูกเลขสามตัว แต่ก็ไม่ค่อยถูก ถูกแต่สองตัวสินะ งวดนี้พ่อขามแกก็จดไว้นะ พ่อขามน่ะ ผีบอกก็คือ 263 พ่อขามแกจดส่วนตัวไว้เลย กูจะซื้อ 163 ด้วย เพิ่นว่า แล้วพ่อขามเราเป็นคนที่ว่ามักตีเลขขึ้นเลขลงนะ เพราะว่าบางเทื่อเห็นบ่ฝันได้ตรงๆบางครั้งมันก็มีขึ้นมีลงบ้าง เลขที่ว่าผีบอกครับ263อาจจะไปกลับบ้างอาจจะเป็น293 063 093เพราะว่าผีบอก แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ว่า กูจะซื้อ พอขามบอกออกเลขงวดนี้กูจะซื้อก็คือเลข163ลองมึงครับ เอาบางคนมาฟังถึงตอนนี้ อาจจะอุทธรณ์อาจจะอุทานขึ้นมาเอ้า ใส่ว่าหางเดียวเม็ดเดียวเนาะหมอนี่คือมาบางขึ้นหลายหางแท้บางคนอาจจะไม่ได้ฟังเดี๋ยวผมขออธิบายรอบนึงครับผีอ่ะบอกเลขหางเดียวเม็ดเดียวคือ263ทุกงวดที่ผ่านมาเลขมันขึ้นมันลงพ่อขามแกก็เลยแบบว่าซื้อขึ้นซื้อลงเป็น293 063 093แกก็เป็นคนที่ว่ามักซื้อขึ้นซื้อลงของแกอยู่แล้วเป็นประจำใช่ไหมแต่ถ้าไม่ชอบก็ เล็งแค่263ก็พอแต่ส่วนที่ว่าบอกว่ากูจะซื้อก็คือ163เพราะว่า งวดที่ผ่านมาแกซื้อเลข693มันออก593งวดนู้นถ้าจำไม่ผิด พ่อขามเพิ่นฝันในเลข790 790เลขมันออก690มันกลับเป็นลักษณะแบบนี้ตลอดเลย เห็นบ่ครับงวดนี้ผมกับเราก็เลยบอกกันหลายๆครั้งมันก็เป็นแบบนี้ ดักไว้263อาจจะเป็น163หรือเปล่า หรือว่างวดนี้63จะเป็นเลขบนไหมมันกลับจาก93เป็น63อันนี้ก็บอกกันนะครับเนาะบอกบางทีกับ การฝันและการตีเลขเนี่ยมันต้องวิเคราะห์มันก็ต้องบอกสนทนากัน อีกอย่างหน่อยก็โอเคครับ มันบ่แม่นว่าไร้สาระนะมันเป็นเรื่องที่ว่า น่าสนใจเลยมันเป็นการลงทุนมัน พอมันต้องใส่เงินลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมีวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ตัดสินใจ แม่นบ่ครับยิงเบานี่ก็คือเลยเพราะว่าตัวเลขสุดท้ายครับถึงจะวิเคราะห์ได้ฝันแม่นได้ รู้เลขได้ ก็ไม่เก่งเท่าคนหมุนเนาะครับเนาะคนหมุนนี่เราเก่งอะไรเด้ปืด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  ถ้าหากว่าเฮาหูปานนั้นเท่ากับจะซื้อหลายๆอยู่นะครับเนาะแต่นี่คือเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้คนที่ถูกเลขเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ ผลบุญครับอาจจะมีโชค กับดวงวันมันตรงกันอาจจะได้โชคก็ได้ ผมนี่ก็พยายามจะถือเลขอยู่พยายามจะถูกเลขนะ แต่กับ มันกับบ่เกินความพยายามไหม <laughs> คือ ผมก็อยากบอกว่า <coughs> ตัวเลขทุกตัวเลขครับบางคนฝันแม่น มันก็ไม่ได้ออกตามตรงๆเหมือนตามที่ฝันมันก็อาจจะบอกขึ้นลงก็ได้ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตคนที่ถูกรางวัลที่1ครับ เขาไปหาซื้อเลขตรงที่เขาอยากซื้อ มันกลับไม่มี เขาก็ไปซื้อเลขตรงที่ว่ามันใกล้เคียง เลขกลับออกเป็นรางวัลที่ 1 สมมุติว่าถ้าเขาไปซื้อตามที่ว่าเขาบอกมา ก็ไม่แน่ครับ มันอาจจะไม่ออกก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ มันอาจจะออกก็ได้ คิดได้สองแบบ เอาแสดงว่าเลขนี้ก็คือ เขาได้จับคู่แล้วว่าคนนี้ซื้อลอตเตอรี่เลขไหนมันก็ถูก แสดงว่าโชคกับดวงมันมาถึงกัน เขาจะซื้อเลขตัวไหนมันก็ถูกจังซี่นะครับ ต่อให้เราไปซื้อเลขตามเขาอย่างเช่นว่าคือผมเนาะบอกเลข593 593 593สิบัดพอผมไปซื้ออุ้ย593บ่มีว่ะ มันมีแต่592จังซี่นะ ผมก็ซื้อ592สุดท้ายครับ ถูกรางวัลที่ 1 มา592แต่ทุกคนมาซื้อตาม593มันไม่ออกบางเทื่อคือดวงน่ะเขาจับมาให้แล้วใช่ไหมดวงเขาจับมาให้แล้วว่ามันจะต้องสมพงษ์วาสนามันถึงประมาณนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันในบางคนที่ว่ามันไปซื้อลอตเตอรี่ผมสังเกตบางเลยหลายๆงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลที่ 1ไปหาตัวที่จะเอามันไม่มีมันมีอีกตัวนึงเลขมันดันออกรางวัลที่ 1แทบจะหลายๆคนเลยด้วยซ้ำครับ ดังนั้นครับ บางเทื่อเฮากับเร่งๆเหมือนกันครับว่าเลขฝันเนี่ยคือเม็ดเดียวคือบ่เป็นเม็ดเดียวบางครั้งก็ซื้อขึ้นซื้อลงแบบนี้นะครับคือที่ไปที่มาของตัวเลขชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันครับก็ขอบคุณน่ะแต่ละคนครับที่ว่าทักมาเล่าฝันแล้วก็เอามาแบ่งปันทุกคนที่เอาความฝันมาเล่าไม่ได้มีผลเสียไม่ได้มีผลได้กับในการถูกเลขนะครับมีแค่เอาตัวเลขมาแนะนำไว้เป็นแนวทางเฉยๆครับนะครับ <coughs> ผมกับสิบอกอย่างนั้นบางทีก็อย่าคิดหลายคิดหลายครับคิดได้หลายแต่พ่อสิบอกครับลืมหมดเลยแต่อย่างน้อยครับบอกผู้เดียวจนจบเนี่ยถามว่าบ่เต็มก็เกินครับ <laughs> เกินเวลาโอเคครับขอบคุณพ่อขามและก็ขอบคุณทุกคนครับให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลที่ 1ก็ได้ขอบคุณหลายๆครับผม